สวัสดีค่ะกลับมาพบกับฝ้ายนะคะ กับรายการต่างกันยังไงค่ะ เย้ ค่ะ วันนี้นะคะ ก็รายการต่างกันยังไงนะคะ ก็จะเป็นรายการที่มาบอกความแตกต่างของ Product ในร้านยานะคะ ว่าแต่ละชนิดแต่ละตัวมีความแตกต่างกันยังไง โดยคลิปแรกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่างกันยังไงของ Durex ทั้ง 13 ตัวค่ะ เย้ เย้เยอะมากเลยนะคะ ก็เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Durex Love นะคะ เป็นตัวแรกที่ทาง แบรนด์นะคะ เคลมในแง่ของการสวมใส่ง่ายนะคะ สวมใส่สบายเหมาะสำหรับคู่รักหรือว่าวัยรุ่นยุคใหม่นะคะ ที่ยืดอกพกถูกค่ะ เริ่มใช้กับตัวนี้ตัวแรกนะคะ อยู่ที่ขนาด 52.5 มิลลิเมตรนะคะ ตัวต่อมานะคะที่เราจะมาเทียบกันให้ดูนะคะ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นธรรมดากันก่อนนะคะ อันนี้ค่ะก็จะเป็นรุ่นธรรมดานะคะ รุ่นธรรมดาของเราก็จะมีทั้งหมด 3 ไซส์คร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นตัว King Test นะคะ ตัว Explore แล้วก็ตัว Comfort ค่ะ ตัว King Test นะคะ ก็จะเป็นตัวไซส์ 49 มิลลิเมตรค่ะ Explore เป็น 52.5 มิลลิเมตร ส่วน Comfort นะคะ จะเป็นอยู่ที่ไซส์ 56 มิลลิเมตรนะคะ แต่ละคนอาจจะงงว่าแต่ละไซส์วัดยังไงนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แต่ละไซส์เนี่ยวัดขนาดจากขนาดอวัยวะเพศ ขนาดแข็งตัวนะคะ แล้วก็ วัดวงรอบนะคะ หารด้วย 2 ค่ะ ก็จะได้ค่าเหล่านี้แล้วก็มาวัดเป็นขนาดของไซส์ถุงยางได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับตัว แบบที่ 3 ที่เราจะมาเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเป็นแบบรุ่นบางค่ะ รุ่นบางก็จะให้ผิวสัมผัสที่รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่น เราก็จะงงว่าแบบเฮ้ยมันบางแล้วมันบางต่างกันยังไง 3 รุ่นนะคะ ก็จะเรียงตามความบางดังนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นตัวแรกนะคะ ตัวสีทอง Featherlight นะคะ บางเริ่มบางขึ้นมาก่อนค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็น Featherlight Ultima ค่ะ บางกว่าตัวรุ่น Featherlight ปกติ แล้วบางที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรุ่น Airy ค่ะ ตัวนี้บางที่สุดเลยนะคะ ก็ปกติโดยกล่องนึงกล่องเล็กเนี่ยถุงยางก็จะมีทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ แต่รุ่น Airy ตัวนี้จะมีแค่ 2 ชิ้นนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นรุ่นแบบที่มี สัมผัสมากขึ้นให้ความรู้สึกตื่นเต้นกับทางฝ่ายหญิงมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่เป็นรุ่น Sensation นะคะ กับรุ่น Excita นะคะ Excita นะSensation นะคะ ก็จะเป็นจุดแบบนี้นะคะ อันนี้เห็นไหมเอ่ย เป็นจุดแบบนี้นะคะ เรียงโดยรอบบริเวณถุงยางเลย ส่วน Excita นะคะ ก็จะเป็นวงขีดรอบ แบบขีดนะคะ ขีดรอบวงแบบนี้เลยนะคะ ก็จะให้สัมผัสที่แตกต่างออกไปนะคะ นอกจากนี้นอกจากสัมผัสผิวไม่เรียบแล้วนะคะ ก็จะมีแบบสีและก็กลิ่นที่ต่างออกไปนะคะ อย่างเช่นกลิ่นสตรอเบอรี่หรือว่ากลิ่นช็อกโกแลตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพิ่มเติม จากตัวผิวไม่เรียบนะคะ แล้วก็กลิ่นที่แปลกออกไปนะคะ ก็จะมีแบบที่มี ตัวสารลดความไวต่อความรู้สึกนะคะ ช่วยให้กิจกรรมของเรายืดยาวเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็มีความสนุกกันได้นานขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 2 รุ่นนี้ค่ะ ตัว Performa กับตัว Dual Pleasure นะคะ ตัว Performa ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ขนาด 52 มิลลิเมตรส่วน Dual Pleasure นอกจากจะมีสารลดความไวต่อความรู้สึก มีขนาดใหญ่ 56 มิลลิเมตรแล้วนะคะ ตัวสัมผัสก็จะเป็นผิวไม่เรียบ มีจุดแล้วก็มีวงตัวนี้เรียกว่าเป็น Triple Action มีทุกแบบในหนึ่งเดียวได้เลยนะคะ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็ใครชอบแบบไหนยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อกันได้ที่ Shopee Lazada หรือว่าตัวLine Official ของ Blezonline นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ที่อยู่ลิงก์เข้าไปที่ description box ด้านล่างนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนสนุกกับกิจกรรมในช่วงวันวาเลนไทน์ช่วงนี้แล้วก็ Happy Valentine Day ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ